จังหวัดพิษณุโลกยังไม่สามารถจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียนได้นะครับ แต่ก็พบว่านักเรียนบางส่วนยังมีข้อจำกัดในการเรียนออนไลน์พร้อมกับเพื่อนๆครับ เนื่องจากทั้งบ้านมีโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียวนะครับ แล้วก็มีภาระในการซื้อบริการอินเทอร์เน็ตเพิ่มถึง 200 บาทต่อสัปดาห์ครับ
ครูโรงเรียนวัดแตนอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก ลงพื้นที่เยี่ยมนักเรียนหลังงดทำการเรียนการสอนที่โรงเรียน และปรับการเรียนเป็นหลายรูปแบบ แต่เด็กบางส่วนไม่ได้เข้าเรียนออนไลน์อย่างต่อเนื่อง ก่อนจะพบสาเหตุเป็นเพราะไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต
แต่บางวันก็ไม่เห็นได้เข้าเลยเพราะอะไรคะ เพราะอะไรคะ
เน็ตไม่ดี
ทำไมนะ
เน็ตไม่มี
เน็ตไม่ดีอ๋อสมัครเน็ตเป็นรายวันเหรอคะ อืมบางวันไม่ได้สมัครเน็ตก็จะเข้าเรียนไม่ได้ใช่ไหมคะ
นอกจากภาระค่าอินเทอร์เน็ตสัปดาห์ละ 200 บาท ครอบครัวนี้ยังมีสมาร์ทโฟนเพียงเครื่องเดียว แต่มีพี่น้องเรียนออนไลน์ถึง 3 คน ทำให้ต้องสลับกันใช้งาน ส่วนเด็กบางคนก็อยู่กับปู่ย่าตายายที่ไม่สามารถช่วยเหลือในการเรียนออนไลน์ได้เลย ขณะที่ผู้ปกครองบางคนที่พอมีกำลัง ตัดสินใจสมัครบริการอินเทอร์เน็ต เดือนละเกือบ 1,000 บาท และเปิดโอกาสให้เพื่อนของลูกมาเรียนร่วมกัน
อันนี้ล่ะ
ก็บางทีก็มีสะดุดบ้างค่ะ แต่ว่ายังเรียนได้ค่ะ
ครับ แล้วในส่วนของเพื่อนๆล่ะ
เพื่อนๆบางคนเน็ตเขาไม่มีก็อาจจะมาทำการบ้านด้วยกันหรือว่าเรียนด้วยกันค่ะ
อุปกรณ์เกี่ยวกับการเรียนอย่างโทรศัพท์อย่างอะไรเนี้ยบางคนเขามีไหม
จะมีบ้างแต่บางคนก็ไม่มีค่ะ
แล้วทำยังไงกันครับ
ก็อาจจะมาเรียนรวมกันอยู่ที่นี่ค่ะ
ก็คือมาช่วยกันเครื่องนึงแชร์ดูกัน
ใช่ค่ะ
ไม่เพียงเด็กนักเรียนต้องปรับตัว ครูเองก็ต้องพัฒนาการสอนและประเมินผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง เพราะการไม่ได้สัมผัสกับลูกศิษย์อย่างใกล้ชิด ก็เป็นอุปสรรคสำคัญในการถ่ายทอดความรู้
ในทุกๆวันจันทร์น่ะนะคะเด็กก็จะต้องนำใบงานเดิมมาส่งใช่ไหมคะแล้วก็มารับใบงานใหม่เพราะฉะนั้นในช่วงตัวนี้ถ้าผู้ปกครองท่านใดที่มีปัญหาก็จะเข้ามาคุยนะคะเข้ามาคุยเข้ามาบอกกับผู้ปกครองเพราะว่าเราบอกผู้ปกครองเสมอว่าไม่ต้องกังวลนะคะถ้ามันเหนือบากกว่าแรงไม่มีโทรศัพท์ไม่มีค่าเน็ตก็ไม่เป็นไรเราจะใช้วิธีอื่นเพื่อที่จะช่วยเหลือให้เด็กๆกับ ผู้ปกครองเนี่ยสามารถจัดการเรียนรู้ควบคู่กันไปกับโรงเรียนได้ค่ะ
ท่ามกลางข้อจำกัดหลากหลายในการเรียนที่บ้าน และคุณภาพการศึกษาที่ทำได้ไม่เต็มที่ ผู้ปกครองหลายคนเห็นตรงกันว่า สิ่งที่กระทรวงศึกษาธิการควรสนับสนุนเป็นอันดับแรกๆ คือการเข้าถึงเทคโนโลยีอย่างเท่าเทียม ลดความเหลื่อมล้ำ รวมทั้งปรับแผนการเรียนให้สอดคล้อง และเข้าถึงเด็กนักเรียนให้มากขึ้น หากไม่สามารถกลับไปเรียนที่โรงเรียนได้ตลอดทั้งปีการศึกษา
การแพร่ระบาดโควิด-19 ที่ควบ